สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ BU Theater News ครับ ผมนายธนบดีจันเพ็ญนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ภาควิชาศิลปะการแสดงของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยโครงการ Act Out Loud ครับ ภายใต้หัวข้อ We Are ASEAN ครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเราจะนำนักเรียนมัธยมปลาย 100 คนจาก 13 โรงเรียนครับ มาทำการอบรมปฏิบัติงานเกี่ยวกับการแสดงครับ ซึ่งน้องๆ 100 คนก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้อยู่ที่สถานที่หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ครับ เป็นสถานที่จัดโครงการ Act Out Loud ครับ ซึ่งวันนี้นะครับน้องๆ 100 คนได้มาถึงแล้วครับ เราดูกันครับว่าน้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ไปเลยครับ
เดี๋ยวกูจะมีระดับให้ ระดับมันคือ1ถึง10โอเค1คือช้าที่สุด10คือเร็วที่สุด เวลาเดินไม่ก้มไม่เงย อ่ะทุกคนมองมาหน้าสายตา อ่ะ cross face 1ไป สบายสบาย ดี2 อ้าว3
คือ actor ที่สามารถรู้บทบาทของตัวละครที่เราจะเล่น รวมถึงรู้บทบาทของตัวเองด้วย นะคะดังนั้นวันนี้อยากให้เราลองทำงานในลักษณะของ เริ่มจากเป็นตัวเรานี่แหละเป็นตัวเรา แล้วก็เป็นความคิดความรู้สึกหรือการแสดงออกในแบบของเรานะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะครูอยากให้เราลองนึกถึง acting โดยการลบภาพจาก ละครทีวี ฉันโกรธ มันจะต้องตบกันตลอดเพื่ออะไรนะคะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับน้องอะไรครับ
พลอยค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
หอวังค่ะ
น้องจากหอวังนะครับเรามาถามน้องพลอยว่า น้องพลอยมาทำอะไรที่นี่ครับ
มาเวิร์กช็อปค่ะ
แล้วก็วันนี้ที่น้องทำกิจกรรมเนี่ยน้องได้อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมที่รุ่นพี่เขาจัดให้หรือเปล่าครับ
ก็ได้ฝึกความกล้าแสดงออกอะค่ะ แล้วก็ได้ฝึกจินตนาการอะไรอย่างนี้มาก
แล้วเป็นไงพอเรามา ที่ม.กรุงเทพครั้งแรกเนี่ยเราเห็นพวกรุ่นพี่เขาจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงกับม.กรุงเทพเราบ้าง
พี่ทุกคนดูเต็มที่กับการจัดกิจกรรมให้พวกเรามากอะค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ ไปเจอคนต่อไปเลยดีกว่าครับ ครับนี่ต้องอยู่กับน้องนะครับ น้องชื่ออะไรครับ
เออจะชื่อฟูครับ
ชื่อฟูครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ
เทพศิรินครับเทพศิรินครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจเจมส์ครับ
มาจาก
เทพศิรินเหมือนกันอะ
พี่อยากถามน้องฟูกับน้องเจเจนะครับ ว่ารู้สึกไงบ้างที่เรามาร่วมกิจกรรม Act Out Loud ในวันนี้กับมกรุงเทพครับ
ก็รู้สึกสนุกมากครับให้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยครับ
กิจกรรมเขาให้ทำไงบ้างอ่ะ
ก็ให้เข้าร่วมฐานต่างๆครับก็จะมีพวก acting voice พวกนี้ครับ
แล้วพอเราได้ร่วมกิจกรรมกับทางมหาลัยแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงกับ ทางมหาลัยกับภาควิชาศิลปะการแสดงของเราบ้าง
อืมรู้สึกว่า เป็นการ ฝึกฝนตัวเองครับมันเหมือนกับเป็นการเหมือนกับเลือกแนวทางตัวเองไงครับ
แล้วแบบ รู้สึกว่าอยากจะเข้าไหมอยากจะเข้ามกรุงเทพวิชาศิลปะการแสดงของเราไหม
ก็อยากครับอยาก
มั่นใจนะ
เออไม่ถามอย่างนี้ <laughs> มั่นใจครับมั่นใจ
และ